หน้าแนวกาดหน้าแนวกาดมีเดินอยู่
เอารถออก เอารถออกแล้วนี่เลยหรือเปล่า
มาแล้วมาแล้ว สักครู่นะครับ สวัสดีค่ะลูกเพจตอนนี้นะคะอีจันยังคงเกาะติดสถานการณ์การชุมนุมนะคะบริเวณด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลนะคะบริเวณสะพานชมัยมรุเชฐนะคะคือ ต้องขออภัยจริงๆนะคะเมื่อสักครู่นี้สัญญาณขัดข้องเล็กน้อยนะคะ ทำให้ลูกเพจเนี่ยไม่ได้เห็นภาพเมื่อสักครู่นะคะเดี๋ยวแอดจะขอเล่าให้ฟังก็คือเมื่อสักครู่นี้เนี่ยทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะได้มีการนำแผ่นป้ายไวนิลสีชมพูชมพูนะคะที่มีข้อความว่า ใจเย็นๆใจร่มๆนะคะ อันนี้นะคะที่ได้ถ่ายภาพไว้ได้ทันนะคะเป็นภาพแบบนี้นะคะเมื่อสักครู่นี้ นี่นะคะใจเย็นๆใจร่มๆนะคะชูขึ้นมานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะชูป้ายอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ครั้งนี้เป็นป้ายสีเทาๆนะคะลูกเพจ ค่ะ กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยก็ได้มีการชูป้ายสีเทานะคะเรียกเสียงปรบมือของกลุ่มผู้ชุมนุมได้ นะคะ ตอนนี้ ก็มีสื่อมวลชน จำนวนมากเลยนะคะที่มายืนทำข่าวอยู่บริเวณสะพานชมัยมรุเชฐตรงนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาสามทุ่มสามนาทีแล้วนะคะซึ่งเมื่อเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งนะคะ กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยได้มีการเคลื่อนขบวนมาถึงบริเวณด้านหน้าทำเนียบตรงนี้นะคะหลังจากที่ มีการ เดินเท้าเคลื่อนขบวนนะคะมาจากบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิในเวลาห้าโมงครึ่งนะคะใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงนะคะก็เดินทางมาถึงด้านหน้าทำเนียบตรงนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ อีจันก็อยู่บริเวณด้านหน้าของขบวนของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ ซึ่งจะมีแอดมินพี่ตาต้านะคะ ที่จะอยู่บริเวณตรงกลางของกลุ่มผู้ชุมนุมอีกทีมหนึ่งนะคะ ถ้าหากลูกเพจอยากชมบรรยากาศ ตรงกลางของการชุมนุมเนี่ยก็สามารถรับชมได้นะคะ ต้องบอกเลยว่าแอดนี่ ตอนนี้แอดเนี่ยปักหลักอยู่ณบริเวณสะพานชมัยมรุเชฐเนี่ยมาตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณหกโมงเย็นแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อช่วงนั้นเนี่ยก็ ถนนตรงนี้เนี่ยยังไม่มีประชาชนเลยนะคะ เนื่องจากว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยยังเคลื่อนพลมาไม่ถึงนะคะ แต่ณตอนนั้นเนี่ยก็มีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะมา ปักหลักตึงกำลังอยู่นะคะ บริเวณด้านบนของสะพานชมัยมรุเชฐ ก่อนที่เวลาประมาณหนึ่งทุ่มเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยจะมีการถอยกำลังแล้วก็นำเอ่อ ลวดหนามรั้วเหล็กนะคะ แล้วก็รถตู้ตำรวจเนี่ยมากั้นแทนนะคะ ซึ่งเมื่อช่วงเวลาประมาณสองทุ่มนิดๆนะคะ ที่ ก่อนหน้านี้แอดได้มีการรายงานสดไปก็คือมีทางด้านหลัง แนวป้องกันทางนี้เนี่ยนะคะ ก็ นำ เอ่อรถน้ำนะคะจำนวนสองคันนะคะ มาตั้งอยู่นะคะ พร้อมกับรถเครื่องขยายเสียงของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยทางกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ได้มีการตั้งแถวอยู่บริเวณ ด้านหลังของรถน้ำนะคะ ซึ่งถ้ามองจากตรงนี้เนี่ยจะไม่สามารถที่จะมองเห็นได้นะคะ เนื่องจากว่ามีรถเมล์สองคันนะคะ มาจอดขวาง อยู่นะคะ อีกหนึ่งชั้นนะคะ
ด้านหน้านะครับกำลังมีกิจกรรมบางอย่างนะครับที่ทางทีมงานของผู้ชุมนุมกำลังอยู่ระหว่างดำเนินการอยู่ครับ
ตอนนี้นะคะ คาดว่าน่าจะมีการขอโทษค่ะ น่าจะมีการ ขู่ นิ้วอันใหม่นะคะ เพื่อที่ชูขึ้นมาให้กลุ่มผู้ชุมนุมได้เห็นนะคะ ตอนนี้กำลังจัดเตรียมอุปกรณ์อยู่นะคะ
ด้านหลังเองก็มีการส่งกำลัง นะครับช่วงก็ ท่านผู้ชมครับรอบๆทำเนียบรัฐบาลตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่าตำรวจกำลัง
ชูขึ้นแล้วนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะกลุ่มผู้ชุมนุมก็ได้มีการชูป้ายไวนิลขึ้นแล้วนะคะเป็นป้ายสีน้ำเงินนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ค่ะเป็นป้ายที่เขียนว่าพูดพร้อมๆกันนะ สีน้ำเงินนะคะ
เราอยู่กล้องอ่ะ
เดี๋ยววิ่งไปดูตำรวจว่าตกลงเขาเจรจากับตำรวจพี่ต้าอยู่ตรงนี้นะคะ
ว่าไงมึง
มีการชูป้ายอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
จังหวะมันได้มันต้องรีบเล่น
พี่ปล่อยเหล็กค่ะพี่ ปล่อยเหล็กไหม เหล็กเป็นแนวนอนเลยเพราะว่ามันไม่ต้องล้างแล้ว
โอเคตอนนี้นะคะกลุ่มผู้ชุมนุมก็ได้มีการขึ้นไปยืนด้านบนของรถเมล์นะคะเพื่อที่จะชูป้าย ให้กลุ่มผู้ชุมนุมได้เห็น
เอาเอาสีแดงเอาเอาสีแดงเอาสีน้ำเงินขึ้นมาค่ะพี่ตลบสีน้ำเงินขึ้นมา โอเค อ่านออกไหมอ่ะ กางไว้พี่กางไว้ดึงมา
ค่ะตอนนี้นะคะทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยก็ได้มีการอ่านป้ายไวนิลสีแดงนะคะ พร้อมกับเปล่งเสียงออกมานะคะ
หวาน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 อ่านออกวะ มันต้องตึงอีกอ่ะมันต้องตึงอีกพี่ตึงเข้ามา เข้ามาเข้ามา พี่เสียบเสียบแท่งเหล็กเข้าไปเนี่ยเข้าไปในช่องอกอ่ะ
โอ้ย
ว่าไง
ค่ะตอนนี้นะคะกลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณด้านหน้าของทำเนียบรัฐบาลเนี่ยก็มีจำนวนค่อนข้างเยอะนะคะ ตอนนี้เนี่ยไม่ทราบจำนวนนะคะว่า มีจำนวนเท่าไหร่นะคะแต่จากการประเมินจากสายตาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะตอนนี้ ทางฝั่งของเอ่อผู้ชุมนุมที่ยืนอยู่ด้านบนของรถเมล์นะคะก็ได้มีการถือโทรโข่งแล้วก็ หันไปเมื่อสักครู่เนี่ยก็ได้มีการหันไปพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่หลังแนวป้องกัน ที่มีการตั้งอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูอีกทางฝั่งหนึ่งก่อนนะคะ ทางฝั่งริมของสะพานชมัยมรุเชฐนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะส่งเสียง
เมื่อไหร่รถเมล์จะออกไอ้นี่ เจยกดิ
ตรงนี้
ดูยัง
ค่ะตอนนี้นะคะกลุ่มผู้ชุมนุมก็ได้มีการประกาศนะคะให้ถอยไปห่างจากบริเวณด้านหน้าของ รถเมล์นะคะประมาณห้าเมตรนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะก็ได้มีการประกาศนะคะขอพื้นที่ให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะให้ขอให้สื่อมวลชนเนี่ยออก เอ่อมีการเคลื่อนออกไปจากบริเวณด้านหน้าของรถเมล์ตรงนี้นะคะให้สื่อมวลชนเนี่ยไปอยู่ด้านข้างแทนนะคะ นี่นะคะบอกให้สื่อช่วยถอยออก ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะก็ได้มีการประกาศให้สื่อนะคะออกไปจากแนว กั้นนะคะบริเวณด้านหน้าของรถเมล์นะคะ
อะไรซ่อมตรงไหน อะไร แกนนำของกาดครับก็มีการส่งสัญญาณให้กับผู้ชุมนุมต้องการที่การขอ อยู่บริเวณ ด้านหน้าแนวของรถเมล์ ด้านหน้าที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า กลุ่มที่มีการจัดแถวแล้วก็พร้อมเพรียงกันทำเป็นกำแพงมนุษย์จุดนั้นนะครับมีการวางแนวของการผู้ชุมนุมนะครับ ก็
แบตจะหมดแล้ว
ใช่
ลงก่อนไหม ขึ้นใหม่
ไม่เครื่องหนูอะมีเน็ต
แต่ตอนนี้นะครับทาง
โอเค ตอนนี้นะคะ ทางการ์ดของ กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ ก็ได้มีการนั่งลงแล้วนะคะ มีทั้งนั่งแล้วก็ยืนนะคะ บริเวณด้านหน้าของรถเมล์ ที่จอดขวางอยู่บนสะพานชมัยมรุเชฐตรงนี้นะคะ
ผู้ชุมนุมก็เริ่ม ในสะพานชมัยมรุเชษครับ คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับคนที่ทำหน้าที่ในการที่ออกมาเจรจากับผู้ชุมนุมนะครับก็คือพันตำรวจเอกณัฐวุฒิสายสืบนะครับรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งซึ่งมีการย้ำกับผู้ชุมนุมนะครับว่าต้องเปิดพื้นที่โล่งหน้ารถเมล์สิบแถว
โอเคเดี๋ยว และนี่คือบรรยากาศบริเวณด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลนะคะ บนสะพานชมัยมรุเชฐนะคะ ที่จะมุ่งหน้าไปสู่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ คือตอนนี้เนี่ยประชาชนจำนวนมากนะคะ ก็ได้มาหยุดรอด้านหน้าของแนว ด้านหน้าของแนวกั้นนะคะ ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ได้มีการนำมาวางไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเมล์รวดหนาม รั้วเหล็กนะคะ แล้วก็มีรถน้ำอยู่ด้านหลังนะคะ ที่เห็นไฟแวบๆฟ้าๆทะลุกระจกรถเมล์นะคะ ก็คือไฟของ รถน้ำนะคะ โอเค เดี๋ยว หากมีความคืบหน้ายังไงเนี่ย เดี๋ยว แอดจะติดตามและรายงานให้ทราบต่อไปนะคะ ขอบคุณลูกเพจทุกคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ